เช็คลิสต์เงิน 10,000 ดิจิทัลวอลเล็ตซื้ออะไรได้ไม่ได้มีถึง 18 รายการมาดูกันค่ะ เรื่องเงิน 10,000 เนี่ยประชาชนติดตามกันมาตลอดเลยนะคะสำหรับโครงการดิจิทัลวอลเล็ตล่าสุดนะคะมีการเปิด list รายชื่อกลุ่มสินค้าและบริการ 18 รายการ ที่จะใช้เงิน 10,000 บาทซื้อไม่ได้มาดูกันค่ะ 1. สลากกินแบ่งรัฐบาล 2. เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 3. ผลิตภัณฑ์ยาสูบ 4. กัญชา 5. กระท่อม 6. พืชกระท่อม 7. ผลิตภัณฑ์จากกัญชาและกระท่อม 8. บัตรกำนัล 9. บัตรเงินสด 10. ทองคำ 11. เพชร 12. พลอย 13. อัญมณี 14. น้ำมันเชื้อเพลิง 15. ก๊าซธรรมชาติ 16. เครื่องใช้ไฟฟ้า 17. อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ 18 เครื่องมือสื่อสาร ส่วนสินค้าที่สามารถเข้าร่วมโครงการได้นะคะ ก็จะเป็นพวกสินค้าอุปโภคบริโภค อาหาร ยารักษาโรค เครื่องแบบนักเรียน ซึ่งทางกระทรวงพาณิชย์นะคะ ก็ยังบอกอีกว่าสามารถพิจารณาปรับปรุงรายการสินค้าได้อีก ถ้าเห็นว่ามีความจำเป็นต่อชีวิตประจำวัน หรือใช้ในการสร้างอาชีพได้ ซึ่งขณะนี้นะคะ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เตรียมความพร้อมด้านร้านค้าไว้เรียบร้อยแล้ว เพื่อเตรียมพร้อมลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ตามกำหนดเดือนสิงหาคมนี้ เพื่อรอรับเงินในไตรมาส 4 ปี 2567 ค่ะ